สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่วิศวะและคุณครับผม เอามียุงแล้วป่ะ
ถึงไรวะ ซาเด
เดี๋ยววันนี้เขาจะมาหว่านปลาครับผม
หว่านแห
โอ้หว่านแหใส่ปลา ไปไปมีเซียนมาแล้วมื้อนี้ ปลาโดปลาโดยักโลกอ่ะ2 ตัน
ปลาโดอยู่พุ่นปลาโด
บ่อันนี้ปลายังนี่
อันนี้ปลาดุกปลาดุก
โอ้สาปลาดุกครับผม
ปลาดุกอันนี้ปลาทับทิมเหรอ
มึงเซียนมึงครับมึงเซียนมึง มา มาทานมาทาน โอ้
โอ้บาทเดียวพอเก่ง
ถ้าปลาตัวท่อแข้งท่อแข้งนี่สิไปเอาที่ปลามาหลับ
มีจีรี
มีจิรีเสือกกับบ่ตึง <laughs> ผมเอาลอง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  ตีมือบ่เลย
ทุน โอ้บ่เอาหรอกไล่พุด ไล่พุด
บ่ได้เอา10 ล้อมาแก้วว่ะ
โอ้ทางนี้ทางนึงอยู่พี่
บ่ใช้เบิดละ
พูดละ
อันนี้สาเท่าพี่อันนี้
กินไปเล่นไปแล้วพูดละกบพูดละแตกเขาสะอยู่พูดละกบนะ
บ้านเอาฮอดกบเลยเป็นยัง
บาทเดียวพอติ
โอ้มาแล้วมาแล้วพุ่นติงใส่แหแล้วครับผมพี่น้อง มา ดังไฟแม่ดังไฟแม่เก่งดังไฟเลย
บาทเดียวพอ
โอ้พุ่นนะครับ
ว่าตีมเผาด้วยนะพูดละ เอาทั้งมาเก่งเอาทั้งมาเก่ง ทั้งมา
ลุกหน่อยบ่ลุกหน่อยบ่
ยกขึ้นบอกว่า
ลุกอุยบ่
ยกบ่ขึ้น
โอ้เป็นแต่มาลักเอาเนาะ <laughs> โอ้ บ่ปลดเด้อ <laughs> บ่ปลดเด้อ เออ
มามามา
เป็นไงครับเซียน
ปลาดุกบ่
เทื่อเดียวพอ
เดียวพอ
เอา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  ว้าใจเย็นใจเย็นว่านเดือนหลังกันเด้ เนี่ยตัวหนึงน่ะ
จับบ่เด้อผมบ่จับดิ
อ๋อบักนี่
ถ้าได้ปลาคาบน่ะ
ปลาคาบข้างหน้าพุ่นน่ะช้าเสียงข้างหน้าพุ่นน่ะ
โอ้ไปเต่าบ่พระป่าน่ะ
นี่นี่นี่ว่านอีกจัก
เบิ่งดูเป็นแผ่นแผ่มาพระพุทธล้นบ่
ปลาอีหยังเนี่ย ปลาทับทิมวะ ปิ้งแล้วรุ่นนี้พอดีเนาะ
เอาเบิดเลยบ่
เออเอาหลายเป็นเลยเดี๋ยวไปแบ่งกันกินก็ได้จ้ะ แต่ว่าถ้าตัวทอดแข้งนี่อยู่ข้างหน้านี่
นะเซ่
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ตัว
ตัวน้อยพดเลย
ตอนนี้เรามาหาปลาดุกใหญ่กันครับผม
แล้วว่าขังเสียง
เอาวันนี้ก่อนก็สั่งกับไฟ
โอ้ต้น
ปานเด้เลี้ยวเบิ่งกระหูเนี่ยมันบ่มีปลาดุกเลย
เอียง เป็นไง
มีแต่ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนตัวหลับแสบ
ลาบห่างตัวสองนิ้วเนี่ย
บ่ ปลาตะเพียนกับเซียนบานแฮ
ปลาดุกใหญ่ห่างอย่างน้อยตัวสองเอาหนู
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ ปุ๊บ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 
ดูทีเดียว
ไม่ได้สักตัว
มึงเซียนไปครับจอบแล้วจอบแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อีกสองตัวหนึ่ง
สองตัวเด็กนะ เป็นโคก
คือผมมันยืนทั้งผี โอ้ บานเหย้าเด็ดประคอแล้วบัดทีนี้ <laughs>
เอาไม่ให้สิ
เอา บานกว้างเด็ดปลาดุกบานเหย้าเด็ดประคอเนาะ <laughs> ออกตีนนั่น ตีนไปเหรอ
ยัก โอ้ยบ่อยู่
ออกแล้ว อยู่บ่เด้ตึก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 เด้
โอ้ยออกแล้ว
บ่หลุดเมื่อกี้เห็นบ่เด้เด้เด้ได้อยู่
เอา
ดูจ้ะ
หลุด
เจ้า
โอ้ยได้แต่ตัวน้อย
กำปลาอีหยังไว้น่ะ อุ้ยหอยพร้อมเว้ย
ปลาเข้าบ่
ปลาตะเพียน เย่แล้ว
ตอนนี้เซียนเราอยากเล่นน้ำแล้วครับ <laughs> ฝนก็ตก ห้าวไปห้าวเฮ้ย
ไปแล้วเก่ง
รุดแล้วนะเห็นว่าน่ะ รุดไปแล้วนะ
ลากเอาบ่ ลากเอาบ่หนิ
แน่ลากอีกแล้ว
เอาบ่
มันมุดตุ่มเด้ปลาดุกนะ ตอนนี้ โอ้ยังบ่ตายวะเพื่อ โอ้สุดยอดเลยว่ะตัวนี้ว่ะ
ติดมือเจ้านะ
มันสิดไปแล้วเธอหนึ่ง
ฮัลโหล เออปลานิ้มสาเลยก็
ย่างปลาดุกนะครับผม
บ่แม่น
อยู่ให้อยู่หน้าเขานะครับ
บ่อันบ่ป่าอันตะเพียนอันป่าท้องนี่บ่
มือกล้องกูก็บ่เบิ่งเลยว่าถือคนบ่ถือคน
เอามันคือตัวน้อยแท้ โอ้ไปบ้านเทิงๆติ อืม อืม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 
เกลือมาเกลือมา
อืมอืมอืม แค่นั้นครับ เมืองนะครับมีดกับบ่เขาแต่ความพยายามหลายเด้
จัก สุดยอด ปลาดุกกระซิดไปแล้ว
สิไผ
ซิดข่อย
ปลาดุกเป็นยังบ่
หาว่าตายปลาดุกปูเป็นยัง ข่อยละเป็น นาน
เนื้อทุบจนหัวเลย
หัวเละมันก็ยังบ่ตายอยู่เนาะ ของกินนะครับยายเอ็นซี่อยังมาดราม่า ยังก็ตอนนี้มันวางเนี่ยก็ดราม่าไปไกลตื่น
โลกสวยโลกสวย
โลกสวยไปไกลตีนครับของกินครับ เอา ครับผมตอนนี้เขาจะมาลาปลานิ่นไงครับ เพียงได้เช่นคือบ่ ป่องเงี้ยวหวานก่อนว่ะ ที่ไพ่บ้างมั้งนะ เส้นเพิ่นขึ้นแล้วครับที่นี่ โอ้ มาต่ำกว่า10 โลครับนี่มึงจากซ้ายละ เรื่องมันนี้เลือกที่เนาะมันบ่
โอ้ถุงไงวะ ทับทิมอ่ะ
ปลาทับทิมทอดกรอบเนาะ ทาดินี่
ทอดใส่ยังครับ
<laughs> ทอดใส่หม้อค่อยบ่ติดกระทะ <laughs> มึงครับผม ยุงก็กัดแล้วครับผม เป็นปลายางครับรอบๆเพิ่นเฮ็ดเป็นโคกหนองนาโมเดลครับอยู่นี่ มาลักปลาเพิ่นครับ
ลักปากกำนั่นครับ
ลักปลากำนันครับ โอ้มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ไปมกไป้
โอ
มกเอาไปมก
ตัวปลาไหม
ผมมาเกลือเงี้ยนหมด <laughs> เรื่องไหน
ตัวใหญ่อยู่บ่นี่
ฮะ โอ้ยมีแต่รุ่นนี้ละข่อยว่านี่เนาะรุ่นนี้เนาะ ไงบ่มีดอกอาจสิมีนิดหน่อย
ตัวใหญ่ว่าซั่น
ตอนนี้ลูกทุ่งครับผม
ยังกับบ่มีเด้อครับเด้อ ทานมันยังหายากอยู่
ทานกับบ่มีมีแต่งาไม้ยางครับ ยางแบบลูกทุ่งครับผม หัวปลาดุกก็สุดยอดจังวะ
บ้านเอาบ้านเอาไปปิ้งบ้านบ่ดีก่อน
เอาไปกินอยู่บ้านเนาะเมาจักเมาก็เมา
บ่แซ่บ กินอยู่บ้านก็บ่คืออยู่ไร่อยู่นาคือเก่าดอกพี่น้องเอ้ย
นี่
ไปกินอยู่บ้านมาก่อนพุ่น
เออ ที่ยังบ่เลิกกันอยู่นะ ทานก็มี
โอ้ยโลกแล้วเขาเล่นไพ่เนาะ
วันๆเราไปกินอยู่บ้านมันไป
ได้ปิ้งแล้ว
ไอ้กอด ผู้ได้อยู่ฮันแน่ไอ้เต้าไอ้ต้อมบ่แม่นดอกระตี
เอานกข้างหมดแล้ว
เอา ซีโตนี่สุดยอดเลยนี่โอ้เบอร์การห้วยเกลือครับ
ใครอีกกินหาเจ้า
อ๋อ
เนี่ยสอนมาจากเชฟอิตาลีนะครับนี่
วันๆเราไปย่างอยู่บ้านมัน
เจ้าคือบ่เว้าเร็วนี้
กินอยู่นี่ กินอยู่นี่มันยากเนาะ
บุญทานมี
แล้วครับเซียนเบิ่นเสียวรอบสุดท้ายจังๆครับ
สองตัวครับ
ซำนี้ บ่พอกินครับ
ผมเอาสองตัวพ่อครับ
สองตัวโลอ่ะ <laughs> ไปแล้วครับผม เรียบร้อย บ่เหลือ จักศอกนี่แฮะ เจ็ด
7 ศอก
อันนี้ครับติงมือป่ะครับ
ซีรี
อาการเป็นไงครับ <laughs> ยังบ่ติดเผาหรือเปล่า มาแล้วครับผมมาแล้ว ตึกๆแล้วนี่
ไม่ครับ
โอ้ยได้ลีแล้ว บ่น้อยก็ใหญ่ครับ <laughs> แต่รู้สึกว่าติดแล้ว
สองตัวครับ ออกหมดแล้วครับ บ่มีซุนเลยครับ ป่าบ่ซุนเลยครับ
มันลืมเผาวะหูจักมองออกดิ อ๋อติดมาอยู่เด้ลูกเด็กลูกเด็กเด้ ไม่เก่งไปเอารถเข็นมาไหม ยกพวกขึ้นนี่เราผู้เดียวน่ะ โอ้เอาสุดยอดเลยครับคุณนะครับ
ตัวนี้ปล่อยนะครับต้องพอครับ
หน่อยวะ
ตัวน้อยครับ
เนี่ยโอ้ สุดยอดเลย
เข้ามาลักปากเพื่อนนะครับ ลักปากกับนั่นครับ ให้ลักไปขายครับ
บ่อะไรครับเอาเต็มทั้งนี้ก็พอ นี่คือมือย่างปลาดุกเขาเด้อครับ
เผาครับบ่แม่นย่างเผา
ทานกับบ่มี่ครับผม
ทานกับบ่มี
ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ เอาเลี้ยงเลยตัวเลยเนี่ย
ตาขาวเรากินได้แล้ว
ตาขาวแล้วเอาเลยบ่
ข้อแข็งไม่ใช่
มาแล้วครับตีมือแล้วครับตีมือแล้ว <laughs> ปลาตีบอกคนตี
ตกแล้วลงเข้าลง
ขึ้นมาแล้วครับผมพี่น้อง รอบนี้เป็นไงครับ โอ้ใส่เขี้ยนหนึ่งขึ้นอยู่บ่
ขายแล้วคันบ่มีนะคนซื้อเขาก็มากลเองนี่ล่ะ
ก็บอกขายสิป่านี่ก็
โอ้มาแล้วครับผมพี่น้อง
ขาย
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ขายเห็นที่เด้
โอ้ ในยุหาโลเนาะ
ค่าน้ำมันเข้าไปเบิดน่ะ
โอ้เฮียขาด
ก่อนยัง นี่คือคนทำนะครับผม
ทำยัง
ทำหน้าที่สั่ง มาครับบรรยากาศให้หน้าครับผม ว้ายคุยข้ามยังไงล่ะประเด็นเนี่ย เอาทำไม
เขาไม่ได้กินเป็นมือครับ
บ่ กินยังล่ะประเด็น
เพราะ ฮะ กินเราครับ
หัวเขาเดี๋ยวอ้วนใหญ่ไงโย
ฝนลิ้นพอดีครับ ฝนลิ้นก็เลยต้องยก ครับแม่ เมื่อไหร่บ่ รีวิวนะครับเป็นไงครับปลาดุกห้องครับ
แซ่บครับ
ลุกใหม่ครับ
ปลาดุกไหม
ลุกใหม่ครับ
ทานกับบ่มี
ทานกับนี่สุกเสย
เออ เต่าง่อยบ่มีดกมีแต่ปลาดุกใหม่ โอ้บ่ใหม่ดอกพี่น้องแซ่บคือเก่านี่ตัวนึงมาแล้วครับ เอาโชว์โชว์โชว์ผลงานนะ
มึงห้ามมาใหม่
หอมเหลืองกรอบนอกนุ่มใน โอ้คัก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 
แหมเป็นแห้ง
ไม่นอกไม่สุกนะ
อุ้ยตกมาจากก่อน
คุณยอมไหม
เอา คือ
ได้ถึงแล้วเหรอ
ตกปะ เต่า
นั้นวันที่หายใจผมอยู่อย่างนี้มึงไง เป็นระเบียบอยู่ไหนเนี่ยดิวันที่หายใจอยู่อย่างนี้
โอ้ย
กูแหละครับ
ไปนั่นหาไว้
จ้ะ
วันที่มันเป็นหาง
บอกว่ามันที่ดี เฮ็ดให้เป็น